สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาพาทัวร์เซ็นทรัลกันนะคะ กับเพื่อน พวกนักข่าวก็เดี๋ยวนี้ก่อนที่จะเดินกันก็ต้องไปกดตังค์
ไปกดตังค์
<laughs> ถ้าไม่มีตังค์ก็ซื้อของไม่ได้
ไม่มี
<laughs> ก็ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ แบงค์
แบบว่า
จะเดินทางไปแบงค์นะคะ ก็คือ เดินไปนู่นนู่นเห็นไหมสีเขียวๆตรงนู่นไม่เห็นหรอกมั้ง แบงค์กสิกรไทย โอเคนะคะ หลังจากที่เราไปกดตังมาแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินอูนิกันนะคะ โอเคนะคะ ก็ตอนนี้ เรากำลังลงบันไดเลื่อนไปกินอูนิกัน เย้ ชั้นจีนะคะ ชั้นจี ชั้นจี เย้ตอนนี้นะคะเราก็
ก็ถึงแล้วค่ะร้านอูนิ
ใช่แล้ว นี่ร้านนี้เลย อูนิชิ้นใหญ่ๆเราจะไปกินกันนะคะวันนี้ ร้านอยู่ตรงชั้นล่างสุดชั้นจี ชื่อว่าร้าน เพื่อนกำลังจะกินอูนินะคะ เอาเลยเพื่อน <laughs> อร่อยไหม อร่อยใช่ปะ โอเค
อร่อยไหม
โอเคนะคะเราก็ได้กินอูนิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นไงบ้างเพื่อน
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินเซเว่นเส้นนะกันและไปกิน <laughs> เซเว่นเส้นกันนะคะก็ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านเซเว่นเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตสั่ง ก่อนแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กิน Swensen's กันหมดแล้วนะคะ ใช่ ซึ่งตอนนี้เราจะไปซื้อของแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้ว ซึ่งเราจะไป B2S กันนะคะ Yeah, let's go. ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ B2S กันแล้วนะคะ ก็ เราจะพาไปซื้อของกันและเดี๋ยวจะพูดคำศัพท์ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย เอ้ยบ๊ายบายว่ะ <laughs> ไปกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาส่งเพื่อนที่มุม pencil case ก็คือกระเป๋าดินสอนั่นเอง เยอะมากทุกคน เยอะมาก เยอะมากๆ โอเคนะคะ B2S ที่นี่ก็ด้านหลังก็จะมีโซนของเล่นด้วยนะคะ Play and Learn ก็คือแบบประมาณว่าเล่นและเขียนไปด้วย เรียนไปด้วยนะคะ ก็ Good job. ส่วนต่อมานะคะด้านข้างมุม Play and Learn นะคะ ก็จะเป็นมุม Art and Craft นะคะ ก็คือวาดและทำนั่นเอง ประมาณนั้นนะคะ ก็แบบมีพวกอะไรวะ อุปกรณ์ศิลปะ แล้วมีกระดาษให้โฟม เยอะมากทุกคน นี่นะคะ เราออกมาจาก B2S แล้ว ซึ่งเพื่อนเรานะคะก็ซื้อของไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบว่าเดี๋ยวเราจะทำการเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้ และนี่นะคะ เราก็จะกลับไปทางนี้กัน นี่ออกประตูนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยกันนะคะ